ยอมรับว่าตัวนั้นที่ขีดไปก่อนหั่นน่ะ ปลูกแบบมัวซัวเลย แต่ว่าตกมาตัวนี้พ่อน้องลี่หันตั้งใจแบบสุดๆเลย จนตอนนี้ไปฮอดตัวนั้นจนไปฮอดตัวที่สิกำลังปลูกปีนี้หั้นนะ พอน้องลี่หันเฮียนจากยูทูบเบอร์ฝั่งไทยแบบ100%เลย แม้กระทั่งวิธีการปาดถงยางการ สบายดีสบายดีสวัสดี PFC บทุกคนเด้อสบายดีกันยามแลงตอนนี้ก็คือ5 โมงแลงแล้วทุกคน น้องลีสิพา PFC ไปเบิ้งสวนยางของน้องลีทุกคน เนื่องจากว่ามื้อนี้ฮันน้องลีฮันจ้างคนมาตัดหญ้าสวนยางให้ทุกคน เป็นยางที่ปลูกได้4 ปีละนะทุกคนเนาะอีกประมาณ3 หา 4 ปีก็สิได้ขีดแล้วเนาะ มื้อนี้พ่อของน้องลี่จ้างมาสองคนพอหันตัดนำอีกคนหนึ่งกันรวมกันเป็น3 คนคาดว่าอยากให้มันแล้วภายในมื้อเดียวเนาะทุกคนเนาะราคาแรงงานค่าจ้างมื้อนี้สำหรับตัดหญ้า ค่าน้ำมันแม่นเฮาซื้อให้เนาะทุกคนเนาะจักแม่นเพิ่นเอามาเองฮันละแม่นตกมื้อหนึ่ง200,000 กีบ อุ้ย ย่างน้อยเดียวก็ว่าหอบเทหอบว่าทุกคน เบิ่งเด้อ200,000 กีบ670เป็นเงินบาทเท่าไหร่ ถึกมือละ134 บาทเองทุกคน แม่นบ่ อุ๊ย แม่นแท้ๆ เพราะว่า อุ๊ยบ่แม่นละบ่แม่นละ บ่แม่นเบิ่งเด้อ200,000 200,000โอ้ยถึกมือละ300 บาทเองทุกคนถึกมือละ300 บาทก็เดียวว่าถึกมือละ100กว่าบาทก็ตกใจเบิด ถึกมือหนึ่ง300 บาทนะทุกคนเนาะทุกคนว่าแพงบ่สำหรับตรงนี้กะรู้สึกว่ามันกะโอเคแล้วในราคานี้โอเคทางผู้รับจ้างแล้วก็โอเคทางผู้จ้างเนาะก็คือเฮาเข้าใจกันนั่นแหละทุกคน ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ก็คือมันอหย่างกะแพงเนาะน้ำมันกะแพงลิตรเสา6กว่าพันกีบพุ่นนะทุกคนเนาะ ของลีได้ซื้อหมดอยู่200,000 กีบ มึงไหมน้ำหนองของลีทุกคน ฝนตกและเปลี่ยนสีเลย ภาพบรรยากาศมื้อนี้ทุกคน เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนเพิ่น เฮ็ดได้ไปฮอดใส่ละ ตอนนี้ก็คือ5 โมงเย็นแล้วทุกคนใกล้ฮอดโมงเพิ่นเลิกละเนาะ อันนี้จะเป็นสวนยางที่ปลูกปีกายนี่ อันนี้เป็นมันต้นที่น้องรีบมาปลูกกับแม่ตั้งแต่โดนๆพุ่นเด้อทุกคนผู้ใดจื้อใดบอกผู้ใดติดตามมาแต่โดนพุ่นนะ ตอนนี้น้องกะหากะมาลองกองแกงขึ้นได้ซ้ำนี้ทุกคน แต่ว่าหัวน้องก็แอบใหญ่อยู่ได้นี่นะ นี่เป็นต้นยางปลูกปีกายนี่ทุกคน เดือน 6 ปีกายนี่เนาะ คือแบบใหญ่ไวขนาดเลยทุกคน อันนี้เป็นยางปลูกตั้งแต่น้องลี่ยังน้อยพุ้นเนาะ งวดนี้ก็คือยางราคาสูงแฮงทุกคน สูงแบบในรอบจักปีบ่ฮู้เนาะ เพราะว่าน้องลี่หากะตั้งแต่ขายยางมาเนี่ย หากะเห็นแบบงวดนี้แหละที่แบบราคายาง 19,000 กีบทุกคน พอดีดู นี่เป็นสวนที่ให้เพิ่นขีดให้ สวนที่ตัดหญ้าแม่นสวนตัวนั้นทุกคน โอ้ หอบ ทุกคน ย่างมาส่ำนี้ก็ว่าหอบละ มีเทื่อแล้วนี่น้องลี่ย่างมาแบบนี้แล้วน้องลี่หอบแบบนี้ หอบแบบเมื่อยขนาดเลย ก็เลยไปกวดเบิ่ง ปรากฏว่าความดันหลุด แล้วกะปวดหัวไมเกรน <laughs> น่าจะหักโหมงานเกินไปบ่ทุกคน FC หลายคนก็เตือนมาเนาะ นี่ ฮอดสวนยางละ ผู้ใดสิมาเป็นเขยเฮือนนี้ หรือว่าสิมาเป็นเขยลาว ต้องดุหมั่นเด้อทุกคน <laughs> เป็นเขยเฮือนพ่อน้องลี่แฮ่งต้องได้ดุ ห้องแฮ่งต้องได้ดุ เพราะว่าพ่อน้องลี่หั้นหมั่นแฮงทุกคน ยอมฮับเลยว่าพ่อหั้นหมั่นขนาด อันนี้น่ะน้องลี่เป็นคนจ้างเองเนาะ น้องลี่เป็นคนจ้างเอง น้องลี่บอกพ่อบ่ต้องมาเอ็ดก็ได้ จ้างคนเลย พ่อก็บ่ยอมเนาะ <laughs> พ่อก็แบบมาจ้างนำ บ่แม่นมาจ้างนำดอก มาซ่วย ซ่วยให้มันแล้วไวว่าซั่น โอ้ มื้อนั้น มื้อที่น้องลี่เจองูหั้นน่ะทุกคน แถวลุ่มหั้นแหละ ลุ่มหั้นเนาะ พ่อว่า โอ้ย เสียดายเด้ว่ะ เป็นเดอมันคือบ่มาขี่นำพ่อว่าซั่นเนาะ <laughs> พ่ออยากได้ พ่อน้องลี่กินเด้ กินงู หลังจากที่ตัดหญ้าแล้วแบบนี้แล้วกะสิได้ฆ่าหญ้าทุกคน หลังจากที่ฆ่าหญ้าแล้วกะสิได้จ้างคนมาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเป่าละ 2,000 กว่าบาทเลยทุกคน ที่สิซื้อมาใส่หั้นน่ะ ประมาณจักเป่า เจ็ดเป่านี่แหละที่พ่อบอกไว้เนาะ นี่ อันนี้คือสวนยางที่ปลูกได้ 4 ปีทุกคน ทุกคนคิดว่ามันใหญ่ไวบ่ หรือว่ายังส่ำปกติ หรือว่าจั่งใด คอมเมนต์บอกให้เด้อทุกคน อันนี้คือทุกๆ อย่างเลยที่พ่อน้องลี่ตั้งแต่เริ่มปลูกยางตัวนี้มา ยอมรับว่าตัวนั้นที่ขีดไปก่อนหั้นน่ะ ปลูกแบบมั่วซั่วเลย แต่ว่าตกมาตัวนี้พ่อน้องลี่หั้นตั้งใจแบบสุดๆ เลย จนตอนนี้ไปฮอดตัวนั้นจนไปฮอดตัวที่สิกำลังปลูกปีนี้หั้นนะ พอน้องลี่หันเฮียนจากยูทูบเบอร์ฝั่งไทยแบบ100%เลยแม้กระทั่งวิธีการปาดถงยางการเอาลงดินถมดินใส่ปุ๋ยก็คือแบบได้ครูยูทูบเบอร์ทางฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะแบบเบิ้งเบิ้งเลยแหละ สิใส่ปุ๋ย อันนี้คือการสิใส่ปุ๋ยวันที่ท้ายเดือนนี้นะทุกคนพ่อน้องลี่ก็ไปเบิ่งอยู่ YouTube เนาะ แล้วก็ ซื้อปุ๋ยตามที่เพิ่นบอก โอ้เพิ่นก็ตัดแล้วไหวเด้นี่เนาะมึงเอ้ย อันนี้มันบ่ได้หกหลายทุกคน มันแบบเป็นหญ้าวลองจองแจงซื่อๆนะเนาะ โอ้ต้นนี้ตาย เสียว่างไปแล้วนี่นะ เสียว่างไปว่างหนึงต้นนั้นก็เสีย แต่ว่าก็บ่ได้เสียหลายปานเด้อเนาะ นี่เพิ่นกำลังตัดอยู่ลุ่มพูนทุกคน โอ้ ตะไคร้ตะกวงแล้วบ่นี่ มากตะไคร้ตะกวงทุกคนอยู่บ้าน PFC เอิ้นมากเอียงอันนี้นะอยู่พี่เอิ้นตะไคร้ตะกวงกินได้
บอกอันนั้นต้น ไอ้นั่นท่านข้อเดียว ปลูกรูปกันปีนึง อันนั้นท่านนะไอ้
ตอนนี้เพิ่นตัดมาฮอดเจพี่แล้วทุกคน อันนี้เป็นเจที่ติดหนองหันแล้วเนาะมึงเนี่ย บรรยากาศ อันนั้นคือพ่อน้องลี่ทุกคน ต่อยาฝรั่ง จ้างมือละ300 บาททุกคน เพิ่นก็เฮ็ดแท้เฮ็ดว่าเนาะกินข้าวนำเฮา เพิ่นคิดเพิ่นกะว่ามื้อนี้สิให้แล้วทุกคนพูนยังยาวไปพุ่นดูสิแล้วอยู่บ่นี่เนาะ เพิ่นบ่ได้เหมาทุกคนเฮ็ดเป็นมือเด้อเนาะ แต่ว่าไปพุ่นมันก็เป็นหญ้าน้อยๆละ แล้วก็ โอ้ ไปได้ปะ สิแล้วอยู่บัดนี้แม่
บ่แล้วเหมดแล้ว
แล้ว
บ่ เฮ็ดได้ที่แล้ว ย่างกำหนดเลยแถวป้าเยอะนี่เราบอก
โอ้
แล้วล่ะ ไอ้ นั่งกับไว้นี่ก่อน
เจ้าก็สิเมื่อแล้วสิ
ก็กุมทองเลย